สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้มาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ลูกค้ามีปัญหาสายตานะคะ ลูกค้าท่านนี้ชื่อคุณสุวรรณานะคะ เป็นมีอาชีพเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ลูกค้าท่านนี้มีปัญหาสายตาก็คือว่าเป็นต้อลมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่ามีอาการยังไง แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วดียังไงนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ก่อนที่จะทานนะคะมีปัญหาสายตายังไงคะ
เรารู้สึกแสบตาแสบเบ้าตาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลอะค่ะ
อ๋อน้ำตาไหล เป็นมานานหรือยังคะ
ค่ะ นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วตัดสินใจทาน Dcontact ไปประมาณกี่กล่องคะถึงได้เห็นผลชัดเจนนะคะ
แผงแรกก็รู้เลยค่ะ
อ๋อ เรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหล
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
น้ำตาหยุดไหลแล้วก็
ตาแห้งจ้ะ
อ๋อ ตาแห้งตอนนี้ตาชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ค่ะ
สู้แสงได้นะคะ
จ้ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะว่า Dcontact สามารถฟื้นฟูดวงตาให้ลูกค้าได้จริงเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ถ้ามีคะแนนให้ Dcontact สัก10คะแนนนะคะ ให้คะแนนเท่าไหร่คะ
10คะแนนเกิน10คะแนนนะคะ
โอ้โห ให้เกิน10คะแนนเลยค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์ดีๆ อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ทาน Dcontact แล้วก็เห็นผลเนาะ
จ้ะ
ลูกค้าตัวจริงเสียงจริง ยืนยัน
จ้ะ
จากตัวจริงเสียงจริงนะคะโอเคเลยใช่ไหมคะ
โอเคเลยจ้ะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาสายตานะคะ ก็ คุณมั่นใจได้เลยว่าตัว Dcontact จะช่วยสามารถฟื้นฟูดวงตาให้คุณได้จริงนะคะ ก็ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าที่เป็นต้อลมนะคะ ค่ะ ก็สำหรับผู้มีปัญหาสายตาปรึกษาเราได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้บุ๊กนะคะมีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านนี้อยู่พหลโยธิน 56 นะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะคุณยายคนนี้ชื่อคุณยายนิดนะคะ
นิตยา
นิตยานะคะ อายุเท่าไหร่คะ
79
79 เนาะมีปัญหาสายตาก็คือว่าตามัวนะคะ มีปัญหาเป็นต้อหินค่ะ ก็เลือกทาน Dcontact แล้วก็เห็นผล คุณยายก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆสำหรับลูกค้าที่ทานที่มีปัญหาสายตานะคะ ค่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนค่ะ ตอนคุณยายมีอาการยังไงคะก่อนจะทาน Dcontact อะค่ะ
ก็ตามมามัวมองไม่เห็น
อ๋อจ้ะตามัวก็มีภาวะต้อหินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะแล้วหลังจากทานแล้วรู้สึกยังไงคะ
ทานแล้วก็ มันก็ตาไม่มัวเท่าไหร่
มองตาเห็นชัดขึ้นนะคะดวงตามองเห็นชัดขึ้น
พอเห็น
อ๋อพอเห็นใช่ไหมคะคือตอนนี้เรามาวันนี้เรามามีโอกาสมาส่งของนะคะคือคุณยายสั่งเพิ่มเนาะตัวนี้วิตามินของคุณยายหมดคุณยายก็จะสั่งเพิ่มนะคะแล้วก็ตัวนี้กินทานต่อเนื่องมากี่ปีแล้วคะ
ชัดขึ้น ใช่ ค่ะ 2 ปีได้นะ
2 ปีแล้วใช่ไหมคะแล้วรู้จักตัว
ทาน
Dcontact นี้ได้ยังไงคะ
ฟังวิทยุตั้งนานแล้วตอนสมัยก่อนเนี่ยแต่ก็ยังทานอยู่
อ๋อค่ะ อ๋อ ก็ทานเป็นลูกค้าทานประจำต่อเนื่องนะคะเพราะว่าตัวนี้ผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยฟื้นฟูดวงตาได้คุณยายบอกว่าเห็นบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ทานนี่คือตาจะมัวทันทีใช่ไหมคะ
ก็มัวมากขึ้น
อ๋อทานผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยแต่ก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ตัวนี้เห็นผลชัดเจนกว่าเนาะ
อืม
อ๋อโอเคตอนนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะที่คุณยายมีปัญหาสายตาแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลจริงเนาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตานะคะก็ปรึกษาเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้นะคะเราแชร์ประสบการณ์ดีๆลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะใครมีปัญหาสายตาปรึกษาเราได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Dcontact อาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน
นอกจากการอ่านหนังสือ การอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็จะอยู่กับคอมพิวเตอร์ติดตัวอย่างนี้แหละฮะก็คือมือถือใช้สายตามากๆ อ่านหนังสือมากๆ คิดงานมากๆ ปรากฏว่าสายตาเราล้า จนมาได้ทาน Dcontact ตรงนี้ที่เพื่อนแนะนำมันดีกว่าเดิมเยอะเลย สายตาเราดีขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมสายตาดีเพราะ Dcontact จริงๆ